ครับ ก็กลับมาพบผมทางช่องยูทูบประเด็นจินพละครับ บ่ว่าสิเป็นไก่ป่า บ่ว่าสิเป็นหวย สลากลอตเตอรี่รางวัลรัฐบาลครับ ก็มีอัปเดตมาให้ท่านผู้ติดตามทุกงวดครับ งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 16 ครับ มีให้ติดตามทุกงวดตลอดปีครับ คอยติดตามกันตลอดไป กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดให้กำลังใจ กดไลค์ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ประเด็นจินพละ ท่านใดก็กดแล้ว กดให้กำลังใจ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ผมก็กราบขอบคุณตรงนี้จากน้ำใจมาที่มอบให้ผมประเด็นจินพละครับ ก็บ่มีหยังหลาย ก็แต่ละเขตแต่ละเขตผมนำเสนอให้ท่านได้รับชมครับ ตามวิถีของชาวอีสานบ้านๆ บ้านเฮาครับ ก็ให้บ่มีหยังครับ บ่มีภาพหรูหราอิหยังดอกครับ เมื่อก่อนก็สิหรูหราอยู่ครับ เฮ็ดงานโรงแรมมันสิหรูหราอยู่ แต่ทุกมื้อนี้ก็แบบฉบับบ้านๆ เฮาครับ ตามคนเกษียณแล้วครับ นี่ครับ ก็มามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามก็ซิงดักกระต่ายป่าครับ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมเยียนซิงกระต่ายป่า หลังจากดักซิงกระต่ายป่าไว้ครับ ช่วงที่ออกพรรษาก็กลางพรรษาแล้วครับ ก็ให้เบิ่งครับบรรยากาศทั่วๆ ไปครับ ก็มีทั้งกระต่ายป่า มีทั้งไก่ป่าครับผม มีทั้งกระต่ายป่า มีทั้งไก่ป่า ให้เบิ่งบริเวณรอบๆ สวนยางครับ พิกัดก็อยู่โป่งไผ่ครับ โป่งไผ่ นาคำไหญ่ ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี โซนนี้เป็นโซนเขตป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสมครับ เป็นเขตป่ารอยต่อเขตป่ากันชน ก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่าของสัตว์ป่าก็มีหลายครับ ยังมีหลาย บ่ว่าสิเป็นอีเห็น บ่ว่าสิเป็นกระต่ายป่า บ่ว่าสิเป็นไก่ป่าครับ ความอุดมสมบูรณ์ในตรงนี้ก็ยังมีอยู่ครับ ป่าตรงนี้คือเป็นป่ารอยต่อกันชน อุทยานแห่งชาติ อุทยานนายูงน้ำโสมครับ เป็นป่าอนุรักษ์นายูงนะ น้ำโสมครับ คงสิแม่นนั่นแหละครับ เป็นป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสม เป็นรอยต่อกันชนโซนนี้ครับ ป่านี่ก็คือถ้าไผบ่เคยได้ยินก็คงสิได้ยินอยู่ครับ เป็นป่าอยู่รอยเขตต่อ กินสามจังหวัดครับ อำเภอน้ำโสม ขึ้นอุดรธานี อำเภอน้ำโสม อำเภอบ้านผือนะครับ กินรอยต่อไปทางนี้ครับ ก็ไปทางพุ้นละ ทางสังคม ไปทางปากชม ไปทางเชียงคาน ไปทางพุ้น ไปทางเลยครับ มันสิกินรอยเขตต่อไปสามจังหวัดครับ อุดร หนองคาย เลยครับ เป็นป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสมครับ เป็นป่าใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นป่ากันชน รอยต่อป่ากันชนโซนนี้ครับ เป็นให้เบิ่งครับ อ้าวครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก เอามาเบิ่งครับ นี่ครับ เบิ่งซิงดักกระต่ายป่าครับ นี่ครับ ซิงดักกระต่ายป่านี่ครับ รอยซิง เมื่อคืนฝนตกหนัก ซิงฮ้างครับ <laughs> ซิงฮ้างครับ เดี๋ยวกิ่งไม้กิ่งหยังหล่นทับแหน่หน่อยหนึ่งครับ ก็เลยซิงฮ้าง ซิงเพ ซิงมันฮ้างครับ ซิงมันล้มครับ มาเบิ่งผลงานซิงครับ อันนี้ครับ ซิงกระต่ายป่า มาดูผลงานซิงกระต่ายป่าครับ ซิงดักกระต่ายป่าครับ ดูผลงานซิงดักกระต่ายป่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ ข้างบนสิ หญ้าที่กระต่ายป่ามักมีนะครับ นะ หญ้านี่ครับ หญ้าหม่องนี้ครับ อาหารกระต่ายป่า ความอุดมสมบูรณ์ก็สิอยู่หม่องนี้แหละครับ ผมก็อนุรักษ์หม่องนี้ได้ครับ เพราะว่าสัตว์ป่าสิมาอาศัยอยู่หม่องนี้หลายครับ เขาเจ้าล่าเสร็จแล้วมันก็ขึ้นมาข้างบนนี่ครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยล่า ผมสิอนุรักษ์เสร็จแล้ว แต่บางทีผมมีเวลาผมก็สิเอาไปเลี้ยงไปเพาะพันธุ์ ก็หาพันธุ์อยู่ หาพันธุ์กระต่ายป่าอยู่ครับ ซิงฮ้างครับ ซิงมันฮ้างครับ เมื่อคืนมันฮ้างครับ ก็เลยเนี่ยมันสิเป็นแบบนี้ครับ มันสิเป็นแบบนี้ครับ ครับ เนี่ยยาวครับ ซิงมันฮ้าง พอจากฝนลมพัดลมหยังมันก็เลยฮ้างครับ มันก็เลยฮ้าง มันก็เลยฮ้างให้เบิ่งครับ สงสัยลมพัดหลายครับ ลมพัดแฮง มันก็เลยฮ้าง มันก็เลยล้ม ซิงมันล้มครับ มันสิแล่น แล่นลงมาจากเขาปุ๊บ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  มาชนพวกนี้ปุ๊บ มันก็ซิงแบบหล่นปั๊บ มันก็ติดตะแงวตะแงวตะแงว มันก็บ่ไปไสแล้วครับ นี่คือให้เบิ่งซิง ซิง เอิ้นซิงดักกระต่ายป่าครับ ซิงดักกระต่ายป่า จั่งใดกดซับสไครบ์ กดให้กำลังใจผมหน่อยเด้อครับ หม่องนี้ครับ ซิงดักกระต่ายป่านี่ครับ ตอกหลัก ตอกหลักครับ ตอกหลัก ตอกหลักนี่ครับ หลักมันอยู่นี่ หลักอยู่นี่ครับ หลักตอกกระต่ายป่า ซิง บ่ว่าสิเป็นซิงหรืออีเห็น ภาษาไทยว่ามดซัง แล่นชนแล่นหยังก็อยู่ครับ แต่ว่ามดซังมาติดซิงคงสิอยู่บ่ได้ เพราะมดซังมันกัดครับ กระต่ายป่าหาลางเทื่อบ่มายามก็หลาย มันก็มา มันก็กัดก็หลุดก็มีครับ นี่คือซิงดักกระต่ายป่าครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของหม่องนี้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผมที่กดติดตามผม อย่างใดก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อ ว่าด้วยซิง มื้อนี้เคสซิงดักกระต่ายป่าเอาไปเลี้ยงครับ มื้อละก็อย่าลืมครับกดติดตามผม บ่ว่าสิเป็นไก่ป่าลูกผสมกับไก่ต่อ บ่ว่าสิเป็นหวย ลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว ผมก็มีอัปเดตให้ครับ ทุกวันที่ ก่อนวันที่ 1 ก่อนวันที่ 16 ประมาณ 3 มื้อครับ เมื่อก่อนวันที่ 1 นี่ก็ราววันที่ 27 28 27 28 นี่แหละ ช่วงนั้นผมสิอัพลงคลิปครับ ทางยูทูบครับ ท่านใดเบิ่งแล้วถ้าหวยก็แชร์ออกไปแน่ๆ ครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ ผมจากอาจารย์เด่นจินพระ ทางช่องยูทูบพระเด่นจินพระ ขอบคุณหลายๆ ครับ